ตอนนี้นะครับตอนนี้ สมาคมอาสาสมัครร่วมกตัญญูอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับได้เดินทางนำข้าวกล่องและน้ำดื่มนะครับมาเข้าแจกในเขตพื้นที่น้ำท่วมของอำเภอคอนสารตอนนี้เข้าของบ้านบ้านดงบังนะครับ อ่ารอบแรกเราไปลงที่บ้านห้วยไหนะครับ ก็ระดับน้ำเริ่มลดนะครับเขตบ้านห้วยไหแล้วที่ต่ำที่สุดคือบ้านดงบังนะครับตอนนี้อ่ามวลน้ำกำลังไหลลงมาเขตบ้านดงบังนะครับ เราก็ร่วมกับ พระอาจารย์หนูนะครับวัด สวนหมากนะครับในเขตพื้นที่อำเภอคอนสารนะครับได้ทำข้าวกล่องนะครับเพื่อมาบริ ให้มาแจกให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในเขตพื้นที่อำเภอคอนสารตรงนี้ของบ้านบ้านดงบังนะครับ เข้าพื้นที่บ้านดงบังเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดมวลน้ำทั้งหมดจะมาลงที่บ้านดงบังเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าแจกข้าวกล่องและน้ำดื่มนะครับ
ดูภาพด้านในครับ โซเฟอร์เป็นไง
โดนแม่ด่าแน่
โดนแม่ด่าแน่ สภาพครับ เปียก เละครับ น้ำในปั๊มเขาก็จะย้าย
บนเขาด้วยสิ
มันถอยไม่ได้อ่ะ
เนี่ยวนวนเนี่ย แล้วก็ โอ้ไม่ไม่ผมมีราคา
มุดน้ำไหมรถผมยังได้แต่ข้าว
พวกผมว่า ร้อยรวมรวมลึก รวมไม่น่า
ได้อยู่กับ สำนักข่าวยมทูตนิวรายงานโดยรูบิสวันนี้เราก็ กี่โมงแล้วเป็นเวลาสามทุ่มเศษๆนะครับ ตอนนี้เราก็ นำของ กับข้าว <coughs> และน้ำเสบียงนะครับ เพื่อจะไปแจกให้ พี่น้องที่โดนอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอคอนสารนะครับจังหวัดชัยภูมิ
เด็กน้อยกับสีทิ้งสีขาดอะไรแค่นั้นเนี่ย
เรามากับอาพระ
อาปาก
พระอาจารย์
บ่แม่ไปห้าปาก
เป็นบ่ยอม
แม่จะปาก มือนี่นะมันยังมากเลย
เริ่ม
ป่าข้างเดียวแม่
น้ำเริ่มลึก
บ่ต้องห้าจานดอกมือวานนี่เขาเอื่นไอ้ละ บักลาวเข้ามาให้แม่เด้บอกก็
พรุ่งนี้เช้า
โดดลงลงไปสิได้
ท่านใดที่ประสงค์จะช่วย
เป็นไงครับ
อันนี้
กำลังจะถึงหน้าอกครับตอนนี้ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อย
นี่นะคะ ระดับน้ำอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคนตัวเล็กนิดหน่อย
หน้าเอิกครับห้อนหน้าเอิกแล้วครับ
ลึกเรื่อยแล้วเนี่ย
นี่นะคะ
ลงเรื่อยได้เนี่ย ขึ้นมาพี่แล้วเลย กินข้าวไปครับ
ได้เข้าไปครับ
พ่อเอาข้าวไหมคะ
เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้
นายกด้วยนายกติดอยู่นี่
น้ำแรงนะคะ
สลากกลางบ้านอยู่ไหน
ว่ามันกับเพื่อนที่อยู่หลายครั้งนะ
ยังยังยังบ่ถึงอ้อมแล้ว
อันใดเสร็จ ว่าอันนี้เกี่ยวกับเข้าแบบ
ท้ายท้ายท้าย
น้ำแห้งเป็นได้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ อ่านี่เดี๋ยวสะพานนั้นหนึ่งพ่อบอกมาเนี่ย
อย่าว่างั้นอย่างนี้นะโยม
เดี๋ยวโทษท่านเดี๋ยว
น้ำนี่น่าจะลงนะฟัง
ครับท่านคอนสารหนึ่งหนึ่งเป็นไงครับ
เดินหน้าครับเดินหน้าอย่างเดียวครับ
ดูคนข้างหลังก่อน
โทรศัพท์ผู้ใดเนาะ
ของไอ้นิก
อยู่ที่ร้านค้าที่ว่ากลางบ้านนะ
กลัวอย่างเดียวค่ะกลัวระดับ กลัวสายไฟเอยไฟ
โอ้มีมีมีเชือกมีเชือกเขาทำแนวเชือกไว้แล้ว
นี่ guideline มาถึงสี่แยกนี่ไง
ไหนตรงไหนที่เรามา
นี่แหละตรงนี้แหละหน้า
ครับสำนักข่าวยมทูตนิวรายงานโดยรูอิสครับวันนี้เราก็ น้ำท่วม สี่ สี่แยกนะครับสี่แยกลมบาง นะครับตรงหน้า น้ำไหลเชี่ยวแรงนะครับ
แรงค่ะ
ตรงไปหมดเลย ตรงไป
ตอนนี้ลูกเรือของเราก็ได้ทำการเกี่ยงกันเกิดขึ้นว่าจะไปซ้ายไปขวา
ไฟแดง
วัตถุบุญเติมก็ไม่ได้ตัดไฟนะครับใครที่ไม่มีตังค์เติมเน็ตก็มาเติมได้
อย่าไปจับนะ เสาไฟ ห้ามเลย
ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงไหมยัง
กระโดดมั้ง
สัญญาณไม่ค่อยมีคนนี้
สัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีอะค่ะ
อุ้ยแดง แรงจัด
เดินเดินข้างโอ้
พอได้แล้วตรงนี้ตื้นแล้ว
เนี่ยไปเยอะเลี้ยวเบิร์ดข้าวไง
เมื่อย กูระวังขอบ ถนนนะ คลองนะ
นี่นะมันก็เบิร์ดนะ
เห็นแล้ว คนที่ถูกขาด โอ้มีสิทธิ์กินแรงเลยค่ะ โอ้ตามที่เราวอลเข้ามา อันนี้ก็หกวอด้วยนะดึงก็
นี่ระดับน้ำครับ
ผมนี่เริ่มลึกเข้าไป
เกือบท่วมรั้วแล้วครับตอนนี้ครึ่งหนึ่งของรั้ว
แต่ไม่แรงลึกแต่ไม่แรง
เออน้ำนิ่งละ
โซนโซนเนี้ยลึกแต่ไม่แรง
แต่ว่าถ้าเรือผ่านตรงนี้อะไรก็สบายแต่ว่า
มันผ่านไม่ได้หรอก ของมันเยอะ
ลืมไป
โทรศัพท์อยู่ใต้น้ำคุณต้น
โอ้
บริยากมีห้าเชียง
โอ้ ไปแล้ว
ไปต่อ
สวัสดีกับบรรยากาศ ที่คุ้นเคยเหมือนทุกปี
ที่ไม่ได้ใส่รองเท้ามา เหยียบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออคุณแรงได้สบายแน่นอน
ข้างหลังน้องใครอ่ะ วันไป
ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะ ไปเอาเลย
เขาบอกว่า
เออเขากูเปียกไปแล้ว
เราห้าคืบที่หู พ่อเข้าป่ะครับ
เอาเข้ามาให้เพราะ กินข้าวกินน้ำไป
โอ้โหใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
เข้ามาได้ข้างในครับ น้ำลึกเลย น้ำเชี่ยว
อบตว่านะ
น่าจะให้ดับ แล้วก็ดับไปด้วยผม
อย่าดับอย่าให้ดับ ท่านรถติดอยู่นี่มันเข้ามาไงครับ เครื่องมันดันออกอยู่แต่ว่าการจะดับที่คนว่า ทางยูทูบ ไม่ใช่อะไรที่หรอก แกกินคนต้องไปนั่งกินอยู่ ดูไปถึงกันนะ
ตรงนี้ลึกครับ <coughs> ตรงนี้ลึกมาก
ผมยังไม่หลับไม่นอนนะไม่รู้ผมโดนไปตัวไหนมา
เอาสามคนนั่นไปทางผู้นี้หรือเปล่า
เออเอาเข้าไปเห็นมันเร็วๆเลย
ครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ หลังจากที่เอาเข้า
พวกผู้ ไปประสบภัยนะ
เราจะเป็นผู้ประสบภัยเองแล้วตอนเนี้ย
เราเราก็จะเป็นผู้ประสบภัยเองครับ เพราะว่าเรา เดินตะลุยน้ำเป็นกิโลแล้วเราก็ปวดขาแล้วก็จะลอยไปกับน้ำอ่องลองอ่องลอง โอ้เบิง
น้ำวนเยอะ
รถก็ ความฮอดล้อ
อย่าอย่างนั้นมันซัดไปเบิดทุกคน
แม่งทอดแบตดิครับ
เดี๋ยวผมเดินออกก่อนเด้อสนะ
ยันเป็นมัน
ผมเดินออกก่อนเด้อสนะ
เจียอยู่ เจียอยู่นะ
อยู่บนขึ้นมาเลยเนี่ย เดินมา
ตรงนี้น้ำแรงครับ
บอกกันไปเดี๋ยวมันจะลอยไปกับน้ำ เอา
วิธีวิธีการเดินน้ำ
สามคันว่านั่นสิบ่มาโพปลออยู่นี่
<laughs> วิธีการเดินน้ำเชี่ยวนะครับให้หันหันข้างนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆก้าวนะครับผม
โอเคครับ
ให้หันหลังใส่น้ำนะครับ
เราต้องเรียนอย่างนี้นะ
มันต้องเดินไง เดินยังไงนะครับ
ต้องมีทักษะครับต้องเดินอย่างนี้ครับ
ต้องดัง
นี่เขาเตรียมพร้อมเขายกสูงกันไปเลย
เงียมันลงไปครับ
ฮะ
บ้านคน
มันเพิ่นเตรียมโตแล้ว เบิ้นได้เพื่อนออกกระสอบทรายมาวางในเปียง
เคยถ่วงนะเดี๋ยว
บ่ได้ใส่เกิบด้วยเนี่ยยังนี่นะ
สวัสดี
งั้นผมผมมีรองเท้าไว้นี่กันน้ำ ตามขนอนน่ะเป็นไดเนาะ
ท่านออกมา มาแล้วมาแล้ว
แม่นบ่บ่แม่น
เออเดี๋ยวเสือสุ่มนี่
แม่นบ่ของเฮาติเสือสม น่าจะแม่น
ยากอยู่นะ
ครับขณะนี้เราอยู่กันที่ ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ เป็นทะเล
เป็นอันซีนที่ <laughs> อีกแห่งหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังโด่งดังทั่วประเทศนะครับ
ใช่ครับ นี่อะไรอ่ะ
เออโอเค อุ้ยรองเท้าเกือบบูทเกือบบูท
อุ้ยรองเท้าบูท มีรองเท้าใส่พอดีเลย
ท้องเนี่ยนะ
อืม
ท้องเนี่ยเหร
อืม
อย่างอยู่ตรงนี้
ตรงนี้แหละมันแห้ง
บอกว่าน้ำปีนี้ เออมาแล้วเด้อ ไหนให้สนใจไว้เดี๋ยวน้ำมาโอ้ย ไม่ได้คอ
แห้งโพด
อย่างเป็นกิโล
ฮะ
ผู้ประสงค์ไป
หน่วยลบพิเศษครับ
ระวังน้ำไประวังระวัง
เรือสี่ร้อยโลสี่ร้อยกิโล